อันนี้ขอคำขวัญวันเด็กหน่อยค่ะ
ต้องได้ครับ
พวกมึงก็ท้ากันนะเดี๋ยวชิมม๊ะ ไก่ทอดจ้าเหลือไม้เดียวแล้วจ้าไม้ละ5 บาทจ้าไก่ทอด เหลือไม้เดียวแล้วจ้าเอาเลยจ้าหนู
เอาไม้หนึ่งจ้า
ได้เลยจ้า ใส่ถุงนะจ้า
ใช่เลยใส่สุดเลย
ได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
โอ้
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม้นี้ต้องเป็นของผม
แต่พวกเราเห็นก่อนนะ
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้คุณจะมาแบ่ง สมบัติแห่งชาติไม่ได้
แต่พวกเรามาซื้อก่อน
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
จะเอากลับไปกินเราจะวันนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ต้อง
เอ้ยได้ฉันได้ฉันได้ฉัน ได้ฉัน สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรายการชิมม๊ะค่ะ พูดถึงวันเด็กนะคะเป็นเมนูไหนไม่ได้เป็นเมนู
ไก่ทอดหน้าโรงเรียน
ไก่ทอด วันนี้นะคะจะมาแข่งทำไก่ทอดหน้าโรงเรียนกันค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำตัวก่อนนะคะคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อมุกค่ะ น้ำหวานค่ะ
คนนี้ล่ะคะ
ฟิลค่ะ
ซูชิครับ
ก่อนจะทำอาหารนะคะเราจะให้ทุกคนนะคะแบ่งทีมนะคะทีมละ2 คนค่ะมาดูกันเลยค่ะ ว้าว น้องน้ำหวานกับน้องซูซีอยู่ด้วยกันนะคะส่วนน้องฟิลกับน้องมุกอยู่ด้วยกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะคะ จากศึกแย่งไก่ทอดหน้าโรงเรียนทำให้เกิดการแข่งขันนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมนี่นะคะจะเป็นทีม A นะคะอันนี้ทีม B ค่ะ วันนี้นะคะจะมีกติกาก็คือจะให้เป่ายิงฉุบเลือกอุปกรณ์การทำนะคะมาดูกันเลยค่ะว่าเขาจะได้อะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง สอง
3
สวัสดีค่ะ ของเราได้เป็นอันนี้นะคะ
รอยังได้
ของเราเป็นอันนี้นะคะ
จบ
จบ
เราเป็นอันนี้แล้วกันค่ะ แล้วก็เราเป็นนี้ค่ะ
เย้เป็นไงกันบ้างคะทุกคนพร้อมกันหรือยังคะเด็ก
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
ๆความมั่นใจเท่าไหร่คะทีมนี้
เต็มร้อยค่ะ
ทีมนี้ล่ะคะ
200 ครับ
200 ค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
เย้
มาดูนะคะทุกคนว่าทีมไหนจะเป็นทีมดีหรือไม่ดีนะคะจะมาดูกันเลยค่ะอันนี้เชฟมาจาก มิชลินอเมริกานะคะนี้เชฟกระทะเหล็กเมืองไทยค่ะ ทีมนี้นะคะคิดความเห็นอย่างไรบ้างคะที่ใช้กรรไกรตัดไก่อะค่ะ
ชิลค่ะมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห ชิลนะคะ อ๋อเชฟค่ะเชฟบะ ต่อไปนะคะของทีมนี้โอ้โหได้มีด
เข้าทางเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะโอ้โหเล็บนะคะเล็บสวยมาก
ให้เอากรรไกรมาใช้ครับเนี่ย
รู้สึกยังไงบ้างคะคุณพาโนคุณซูชิ
ดีครับใช้กรรไกรก็ดีเหมือนกันครับ
โอ้เชฟ ต่อให้ใช้อะไรก็ได้อยู่ใช่ไหมคะอุปกรณ์นี้
จะให้ใช้ปากฉีกให้ดูแล้วผม
นี ยังไงบ้างคะเห็นเถียงกันเจียวจ้าวเลยค่ะ
ชิลมากเลยค่ะ
รอดแน่นอนค่ะ
อุ้ยได้มีด
โหหนาอยู่นะ
ดีเวอร์ คุณน้ำหวานคะขอคิดความเห็นกับทีมนู้นหน่อยค่ะ แบบ
ไม่เป็นไร
ถึงอุปกรณ์เขาจะดีนะคะ แต่พวกเราแม่นยำกว่าแน่นอนค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวรอดูนะคะ
สู้ได้แน่นอนค่ะพวกเราเก่งค่ะ
ผสมน้ำได้
มีคำท้าหรือว่าอะไรบ้างไหมคะ
ก็มาดูกันว่าใครจะอร่อยกว่าค่ะ
นี่ เขาท้ามาว่าไม่ได้เรื่องหรือว่าแบบเบาะแบะเลยแบบ
ก็มาดูกันว่าใครจะอร่อยกว่า
นี่
คนจริงไม่ต้องพูดเยอะค่ะ
โหมือนะคะ เล็บมือ
ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ
ก็ว่าทำไมต้องเข้านะคะ นี่จ้า โอ้โห ไม่เป็นไรค่ะทีมนี้ เชฟกระทะเหล็กเป๊ะอยู่แล้วใช่ค่ะ
ล้างมือสะอาดแน่นอนค่ะ
ก่อนถ้าเราใช้อุปกรณ์มันจะไม่ได้ความเค็มจากมือครับผม
นี่ อ๋อ อันนี้ไม่ต้องใส่เกลือเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้อง
ค่ะอะไรคะเงียบๆจังเลยค่ะ โอ้โหนี่คือสูตรอันนี้คือ
กำลังมุ่งมั่นค่ะกำลังมุ่งมั่น
สูตรผีบอกใช่ไหมคะ
กำลัง ปรุงซอสหมักไก่ค่ะ
อันนี้ทำไมสูตรแบบ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ใช่ไหมคะ
ต้องรอชมค่ะ
โอ้โห ทีมนี้ก็ไม่มีถุงมือเหมือนกันนะคะ
สะอาดแล้วค่ะล้างมือเรียบร้อย
นี่นะคะคุณผู้ชม แต่ละคนนะคะ จะสูตรใครสูตรมันเลยค่ะ บางคนไม่บอกสูตรบางคนหมกเม็ดนะคะ เพราะว่าแบบเป็นสูตรลับสูตรผีบอกสูตรตำนานไว้ก่อนนะคะ นี่คราวนี้ก็ใส่แป้งเข้าไปเลยค่ะเล็บมือก็โอ้โหนะคะถุงมือไม่ต้องใส่กันแล้วค่ะ นี่มาดูทีนี้โอ้นี่ไก่ชิ้นใหญ่มาก
เนียนค่ะเนื้อเนียน้เวอร์
โอ ตั้งใจมากเลยค่ะเชฟ โอ้นี่ อันนี้คืออะไรคะเชฟ
หมักครับ
อันนี้คืออะไรคะสูตรเหรอ
ใช่ครับ สูตรจากฮ่องกงครับผม
ฮ่องกงจ้านี่
ดูวิธีการหมักให้ซึมเข้าเนื้อ
น่ากินมาก
อันนี้นึกว่าหลุดมาจากอินเดียนะคะเนี่ย
สตรีทฟู้ดอินเดียใช่ไหมคะ นี่ลูกคืออินเดียสตรีทฟู้ดอินเดียมาถึงที่นี่เลยค่ะ ถึงหนองจอกเลยค่ะทุกคน นี่แอบดูค่ะคุณฟิว คุณน้ำหวานแอบดูสูตรค่ะ
ว้ายตายแล้วดูค่ะว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้ว พัฒนาไปไกลค่ะ
นี่เอาเลย
นำหน้าค่ะ
ล้ำค่ะ
ไม้อันนั้นแป้งเป็นน้ำแล้วมั้งคะ เอาไปอะไร
แล้วนั้นเหนียวไปไหนอะทำโรตีเหรอคะมันสูตรค่ะมันสูตร
อันนั้นอะไร เล่นสงกรานต์เหรอคะ
แล้วอันนั้นทำโรตีเหรอคะว่าแป้ง
มันเป็นสูตร
รอดูค่ะ
โรตี มันเป็นสูตรค่ะ อันนี้ก็สูตรเหมือนกันค่ะเติมน้ำทำไมคะเติมน้ำทำไมคะ
นี่นะคะ หมักหมูมาแล้ว หมักหมูมาแล้วยังจะมาขยุกแป้งอีกค่ะ
หนังไก่เอาไปทำอะไรต่อคะเชฟ
เอาไว้เอากินที่บ้านนะผม
อ๋อ
เก็บไว้
ส่วนทีมนี้หนังไก่เอาไว้ไหนคะ
เดี๋ยวก็เอาไปให้ คนข้างบ้านกิน
อ๋อ อันนี้คือจะทำแจกเด็กๆหรือว่าแจกคนในบ้านคะ
กินเองค่ะ พอแล้วเนาะ
ใจบุญถือว่าใจบุญค่ะ
กินเองค่ะ
ใจบุญมาก
ได้แล้วนี่
ถึงไหนแล้วคะ
กำลังจะคลุกแล้วผม
ว้าวทีมนี้หมักแป้งแล้วค่ะ เอ้ยหมักไก่แล้วค่ะ อะไรนะคะสุกสิบกุสิบกระซิบกระซิบกันอะไรคะ
เอาบอกไม่ได้ครับผม
เอ้ย
สูตรลับ
เป็นส
สูตรูลับ
ตรเป็นสูตร ทีมนี้เห็นคลุกตั้งนานแล้ว
เอาทอดเลยครับผม
ค่ะทีมนี้แบบ เขาจะกระซิบกระซิบกันนะคะ เดี๋ยวสูตรมันหลุดเดี๋ยวจะไม่บอกใคร
ทอดเลยเนาะ
ต้องทอดเลย
นี่
แม่ก็เสียบ
เพราะว่ามันรันมาแล้วเราต้องใส่แล้ว
ปรึกษากันนะคะ ว้าวทีมนี้นะคะ เอาไก่ชุบแป้งทอดแล้วนะคะ รอเลยนะคะ ทีมนี้ยังไงคะ อุ้ยเสียบไม้ เทคนิคแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ทีมนี้เสียบไม้ค่ะ
เสียบไม้แล้วค่ะ
เหมือนให้จระเข้เลยค่ะ ส่วนทีมนี้ โอ้ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ สูตรโอ้โหน่าสนใจค่ะน่าสนใจมาก อุ้ย กลัวมากเลยค่ะ ไม่ใส่ถุงมือกันเลยอ่ะ
เล็บยังไม่ได้ตัดเดิมเนี่ย
อุ้ยทีมนี้ได้ตัดเล็บไหมคะ ตัดเล็บไหมคะทีมนี้อ๋อ
ตัดแล้วค่ะ
ขอคำนึงให้กับทีมนี้หน่อยค่ะ คุณฟิว
นึกว่าจะขอดูเล็บ
ไม่อร่อยแน่นอน
ขอคำนึงทีมนี้บอกว่าทีมคุณไม่อร่อยแน่นอน
พิธีกรค่ะ
เดี๋ยวก็ดูเอาครับผม
ขอคำนึงนะคะขอดูเล็บหน่อยค่ะ
พี่กรณ์ค่ะ
ตัดหรือเปล่า
เทคนิคแต่ละทีมจะไม่เหมือนกันนะคะ
เพิ่ม
เพราะว่าทีมนี้กระทะเขาสั้นเขาเลยแบบ
ยังเสียบไม้ไม่ได้ครับ
อ๋อเอ้ยฉลาดค่ะทีมนี้ฉลาดทีมนี้อะคะ
เสียบไม้เลยค่ะ
พอดีได้กระทะดีค่ะ
อ๋อกระทะเชฟร่อนหรือเปล่าคะ
กระทะเราใหญ่ค่ะใช่ค่ะ ร่อนเลยค่ะร่อนไปไกล
เติมมาแล้ว
โอ้โห ถือว่าก้าวหน้ามากเลยนะคะ ทีมนี้ได้ตั้ง3ชิ้น ทีมนี้เท่าไหร่คะ
7-8 ชิ้นเลยค่ะ
โอ้ 7-8 ชิ้นเลยค่ะ ทีมนี้ก็เสียบไม้พร้อมเสิร์ฟเลยใช่ไหมคะ หรือว่าต้องทอดก่อน
ใช่ค่ะต้องทอดก่อนสิคะ
หรือว่ากินอ๋อ
ใช่ครับผม
อันนี้ต้องทอดก่อนหรือว่ายังไงคะ กินได้เลยไหมคะ อยากชิมแล้วอะค่ะ
ทานได้เลยค่ะ
อ๋อโอ้โห
มาค่ะ
ทีมนี้ชิมได้เลยนะคะ คุณทำสูตรยังไงคะทำไมกินไม่ได้
บาย ไม่ถูกหลักค่ะ
สูตรอินเตอร์ค่ะ
ทีมนู้นไม่ถูกหลักมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้สตรีทฟู้ดอินเดียเปล่าคะ นะ
ผมล้างมือเลยได้บ้าง ต้องใส่แล้ว
พวกมึงก็ท้ากันนะเดี๋ยวกูไปแซว เป็นไงบ้างคะทีมนี้เสร็จแล้วยังคะ
ครับเดี๋ยวจะทอดแล้วครับ
อุ้ยมึงกดแล้วเหรอ
โอ้โห ถือว่าเร็วมากกดแล้ว
มึงกดแล้วเหรอ
ดูได้เลยค่ะ อร่อย อร่อยแน่นอน สะอาดปราศจากเชื้อโรค
ไม่ครับ เหมือนน็อกน้ำเย็นนะครับผม น็อกน้ำเย็นก่อน
ฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะโอ้เชฟทีมนี้แบบถือว่า
ใช่ครับ
professional มากเลยนะคะ เสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ทอดใช่ไหมคะคุณเชฟ
ใช่ครับเดี๋ยวจะทอดแล้วครับเสร็จแล้ว
มาดูทีมนี้นะคะ โอ้โห ถึงไหนแล้วคะ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
โหโต๊ะ
เตรียมทอดเตรียมทอดเลยค่ะ
จะทอดแล้วค่ะ
แป้งที่เหลือนะคะ ติดโต๊ะหมดเลยค่ะ ไม่ติดไก่เลยค่ะ เดี๋ยวมาลอง
เอ้า
มาดูตอนทอดกันเลยนะคะ โอ้โห ทีมนี้ไวมาก
กระทะมีปัญหาเหรอคะ
ค่ะ
วาย วายจะท
นี่ทีมนี้ค่อนข้างตึงเครียด ออกจากตึงเครียดนิดนึงนะคะ ทีมนี้แบบอุบิเหตุนิดหน่อยนะคะ แต่เป็นปัญหาไหมคะ คุณน้ำหวาน
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเราไปผึ่งแดดเอาค่ะ
ขอคำหนึ่งคำให้กับทีมนี้หน่อยค่ะ ชนะหรือว่าอะไรคะ
ต่อให้ทำเสร็จก่อนก็ไม่ชนะครับผม
นี่ได้ยินไหมคะเขาพูดท้าคุณอะ
ชนะค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าอร่อย
มีพริกโอ้โหอร่อยไม่ได้ใช่ไหมคะ คุณฟิวแอบขโมยสูตรหรือเปล่าคะเนี่ย
ขโมยสูตรทั้งวัน
อุ้ยไม่เลยค่ะอย่ามาสนใจคนอื่นค่ะสนใจเตาโอ๊ยไม่จริง
ไม่แหละมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไม่ค่ะ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่เป็น
ไม่ค่ะ
สูตรติดขมมากเนี่ย สูตรติดขม
ไหนลองดูดิคะ
เฮ้ยชิ้นนี้ใหญ่มากอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเหมือนไก่ KFC เลยหน้าตาคล้าย
ผู้พันต้องร้องไห้เลยค่ะทุกคน
โกงเนาะ โกงกระทะ
ต่อให้ทอดไปก่อนตั้งเยอะแล้วยังจะบ่นอีกครับเนี่ย
อีโกค่ะ
รับไม่ได้ค่ะ
ไม่แล้วมั้งครับเนี่ย
เขาเรียกว่าเหลืองค่ะไม่ไหม
นี
มันกำลังเหลือง่ค่ะกำลังเหลือง
อันนี้คุณมาขโมยสูตรหรือเปล่าคะเชฟ
ขโมยสูตร
ดูแล้วไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ครับผม
อร่อยค่ะอย่างนี้ต้องอร่อยแน่นอนเพื่อเราเอาวางมาได้ อมน้ำมัน
นี่อันนี้คืออะไรคะเทคนิคพิเศษหรือว่าอะไรเอ่ย
เทคนิคทำให้อมน้ำมันค่ะ
นี่อันนี้สูตรกี่ปีคะคุณเจ้าคุณแม่ใช่ไหมคะ
แต่คุณแม่ค่ะก็เกือบ50 ปีแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นทวดค่ะ
ถือว่าใช้ตะเกียบได้ธรรมะทแมงนะคะเพราะว่าเป็นเชฟจากญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
โอ้ย อาริกาโต อาริกาโตกัสมาร์
เป็นไงคะเชฟทีมโน้นเขาบอกมาว่าเชฟโกงค่ะเป็นยังไงคะทำไมถึงไม่ได้ใช้อันนี้คะ
ก็เห็นอยู่ครับว่ากระทะมันใช้ไม่ได้
โอ้โหเป็นอุปสรรคไหมคะเชฟ
สำหรับผมผมมองว่าไม่เป็นหรอกผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่รสชาติ
นี่ เราจะรอดูนะคะเชฟนี่ อันนี้มีเทคนิคพิเศษอะไรไหมคะเชฟ
ครับไม่มีครับ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเอาจริงๆมันเป็นสูตรจากคุณปู่ผมครับ
โอ้เจ้าคุณปู่
ใช่มันนานแล้วครับแต่ว่าที่บอกไม่ได้เพราะว่า
สูตรลับ
ใช่ครับผม
สูตรผีบอก
ใช่เดี๋ยวจะทอดให้ดูสักชิ้นก่อนละกันครับ
โอ้คลิปเลย
มันต้องทอดด้วยความ
ไฟเบา
ใช่ ที่อินเดียเขาไม่ได้กินกันแบบน้ำมันร้อนๆไงครับผม
อ๋อ ไอเราก็คิดว่าจะสู้ซี่สู้ซ่าคลิปเลยค่ะทุกคน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งตอนกินนะผม
ทีมนี้แบบ ไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังนะคะทีมนี้จะแบบไม่เหมือนใครนะคะ
เราละเลงด้วยไฟอ่อนก่อนนะผม
นี่ ทีมนี้จะแบบพิเศษกว่าคนอื่นใช่ไหมคะคุณน้ำหวานเอาคุณน้ำหวานไปดูค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีมนู้นบอกว่าคุณโกงคือมีคำพูดให้พวกเขาไหมคะ
ไม่ได้โกงค่ะเขาเรียกว่าประยุกต์ใช้
ถึงไหนแล้วคะเชฟตอนนี้
เพิ่งจะทอดไปสองอันครับ
โอ้โหถือว่าสีสันสวยงามน่ารับประทานนะคะเหมือนไก่ทอด KFC เลยนะคะ เป็นไงคะคุณฟิวคุณมุกเสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหถือว่าน่ากินไปต่อไปทำอะไรคะ
เสียบไม้กันค่ะ
เริ่มเสียบไม้
ไหนลองดูนะคะอันนี้ไก่ทอดหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะแต่ที่เห็นมาคือเนื้อไก่เยอะนะคะไม่มีแป้งเลยนะคะถือว่าน่ากินค่ะไม่ขาดทุนใช่ไหมคะอันนี้ไม้เท่าไหร่คะถ้าขายไป
ใช่ค่ะ อุ้ยเหี้ยเสียบผิด
ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10 บาทไม้ละ7 บาทค่ะ
โอ้โห7 บาทถูกมากเลยสำหรับเด็กๆหนูๆนะคะที่จะกินอันนี้ขอคำขวัญวันเด็กหน่อยค่ะ
ถือว่า ไม่อยากยุ่ง
ขอคำขวัญวันเด็กก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เป็นเด็กดีนะคะ
โอ้โหไม่ดื้อไม่โซนนี้นะคะเด็ก อันนี้มีเทคนิคไหมคะการทอดไก่
ก็เราทอดด้วยไฟเย็นนะผมเราจะไม่รอให้น้ำมันร้อน
โอ้ไฟเย็น นี่ถือว่ากี่ชิ้นนะคะนี่ชิ้นกี่บาทคะขายนักเรียนนักดูน้องๆหนูๆ
5 บาทพอค่ะ
โอ้โหทีมนู้นขายตั้ง7 บาทเลยค่ะ
ว้าย
ขายแพงนะครับเนี่ย
แกสร้างตึกเหรอ
<laughs>
สร้างตึกค่ะ
นี่ดูสภาพ7 บาทค่ะ
2 บาทยังคิดแล้วคิดอีกเลยครับเนี่ย
หน้าตาน่ากินนะคะเนี่ย
ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยวันนี้นะคะเราก็จะมาชิมว่าไก่ทอดของใครเนี่ยอร่อยแล้วก็เสมือนจริงที่สุดแล้วก็ใกล้เคียงที่สุดมาเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้โหเสิร์ฟ
เชิญค่ะเชฟ
เหมือนโรงแรมนะคะ เดี๋ยวประเมินหน้าตาก่อนนะคะ ทีมนี้จัดจานได้สวยงามนะคะ นี่มีน้ำปรุงน้ำซอสนะคะ แต่ว่าติดดำไปนิดนึง เดี๋ยวจะมาชิมกันดู สูตรเจ้าคุณปู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่อันนี้สูตรกี่ปีคะคุณเจ้าคุณแม่ใช่ไหมคะ
แต่คุณแม่ค่ะก็เกือบ50 ปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะมาชิมกันเลยนะคะ ว่าทีมนี้จะแบบอร่อยเหมือนที่พูดหรือเปล่า เป็นไก่ของเกาหลีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ import จากเกาหลีเลยค่ะ
ไก่ทอดหน้าโรงเรียนทีมนี้
เนื้อแน่นๆเลยค่ะ
เนื้อถือว่าเนื้อเยอะนะคะ นี่ แต่ว่าจะติดดำๆนิดหน่อยนะคะ เป็น signature ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถือว่า ใกล้เคียงค่ะทีมนี้เหมือนกัน ขอดูทีมต่อไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเชฟ
นี่ครับ
ทีมนี้ หน้าตาสละสวยนะคะ นี่มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ เหมือนหน้าโรงเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมดูนะคะ ชิ้นใหญ่ถือว่าคุ้มนะคะ ชิ้นละเท่าไหร่คะเชฟ
5 บาทครับ
5 บาท ทีมนู้น7 บาทนะคะ ดูกันค่ะว่าใครคุ้มกว่า ผ้าเชฟหล่น ผ้าเชฟหล่นนะคะ นี่ เราจะมาชิมกันดูว่าเชฟญี่ปุ่นกับเชฟไทยเนี่ย จะขนาดไหนเชียวนะคะ มาดูกันนะคะ ทีมนี้รู้สึกว่าไก่น้อยนิดนึงนะคะ แป้งเยอะอยู่ รสชาติถือว่าได้ค่ะเชฟ เดี๋ยวจะมาตัดสินกันนะคะว่าจะเป็นของใครแล้วก็ทีมที่ไม่อร่อยนะคะ จะโดนทำโทษ แต่ถือว่าอร่อยทั้งสองทีม แต่จะมีทีมหนึ่งที่แบบโดดนิดนึง เด็ดนิดนึงนะคะ จะไม่เหมือนกัน ขอคำนึงให้กับทีมนี้ก่อนค่ะว่ารสชาติหน้าตางั้นอย่างนี้
ไม่ครับผม
ส่วนทีมนี้ขอหนึ่งคำค่ะ
ไอแป้งเยอะค่ะ
ทุกคนเห็นข้อเสียของตัวเองแล้วนะคะ เต็ม10ให้เท่าไหร่คะเชฟ
ก็ อร่อยอยู่ครับใช้ได้
แสดงว่า จะให้คะแนนแล้วนะคะ เต็ม10ทีมนี้ โอ้โห ตัดสินใจค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่ารสชาติค่อนข้างเหมือนกัน แล้วก็ความเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างเหมือนกัน อันนี้กดดันเลยนะคะทีนี้ ทีมนี้จะให้ 7.5 นะคะ เพราะว่าหักความจืดนิดนึง แต่ว่าความสวยก็ให้ คะแนนจะไม่เหมือนกันนะคะ ความสวยให้ 10 ความจืด ความรสชาติให้ 7.5 ส่วนทีมนี้จืดรสชาติได้ 10
เชฟหิวใช่ไหม
แต่หน้าตาให้ 7.5 เพราะว่าไหม้นิดนึง ให้ 7.5 เพราะว่าไหม้นิดนึง บทสรุปนะคะ ทั้งสองทีมนะคะ จะได้คะแนนเท่ากัน EP นี้เลยไม่มีบทลงโทษค่ะ แต่ชิมมะของเราจะมี EP ต่อไปอีกนะคะ ฝากติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย